สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อครับ ครับชุดนี้ก็มาขอนำเซียนนอนนาล่ะครับครับผู้เพิ่นภูมิเจ้าที่ ดีเนาะครับเนาะครับ มาขอยามใดได้ยามนั้นครับ สำหรับตัวเลขครับ เข้าเป๊ะเป๊ะล่ะครับ เข้างามๆเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทางช่องเสียงยาพะเลาะก็ได้ เอาตัวเลขล่ะครับ มาตอนมาฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับขอให้โชคโชคมันหมานๆครับ ลำลำรวยๆครับจับตัวได้ก็ขอให้เขาเด้อครับ เด้อปูเด้อครับสำหรับตัวเลขครับ ก็ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับพานเด้อครับเด้อครับ ครับชุดนี้เป็นรัฐบาลงวดวันที่สองครับวันที่สองพฤษภาครับ ครับวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดล่ะครับ ครับเอาตัวเลขมาตอนมาฝากหลังจาก วันหยุดแรงงานเนาะครับเนาะครับหลังจาก หยุดไปแล้วครับเฮาก็มาลุ้นเลขต่อครับ ครับเป็นตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อจาก เซียนนอนนาครับครับเพิ่นก็ได้ ให้ตัวเลขมาแล้วครับตอนนี้ครับ เพิ่นว่าเอาไว้เถียงนาล่ะครับเถียงนาเพิ่นเนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็เข้าไปในบ้านครับเหลือแต่งัวแต่ควายล่ะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นธรรมชาติน้ำบ้านนอกนะครับเนาะครับเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับธรรมชาติบ้านนอกครับครับได้เอามาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ ก็สิได้เข้าไป ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ แชร์หนึ่งมีความหมายเด้อครับเด้อครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับนี่ก็เป็น งวดที่แล้วครับงวดวันที่สิบหกเมษายนครับ ของเซียนนอนนาเพิ่นให้มากก็ไปที่แปดนะครับเด้อครับ ล่างเพิ่นก็ให้ไปที่สามครับ ก็จับคู่มากกับ ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเก้าล่ะครับ ห้าแปดบ่มีเนาะครับเนาะ เลขที่ออกกับ แปดเก้า กับเจ็ดแปดครับ ล่างเจ็ดแปด บนแปดเก้า ห้าแปด ห้า เก้าแปดห้าเก้าแปดห้าเก้าแปดนะครับเนาะครับเอาสำหรับตัวเลขก็หลุดไปครับ ครับ บ่เป็นหยังนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขเลขสูตรเลขคำนวณครับก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ก็มีความเสี่ยงแหละครับสำหรับตัวเลขครับ มีเขามีหลุดครับ ครับสำหรับชุดนี้เพิ่นให้มาแล้วครับ เป็นชุด ตัวเลขงามๆเลยครับเด้อครับสำหรับเซียนนอนนาครับ เพิ่นก็บ่อยู่เถียงไร่เถียงนาแหละครับเพิ่นก็ไปหา เลาะเล่นในบ้านหมดแล้วครับ อากาศมันร้อนเนาะครับเนาะ ครับ อากาศมันร้อน ดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ สู้ๆแล้วครับความร้อนเนาะครับเนาะครับเอามาเบิ่งตัวเลขครับ สุดนี่ก็หลุดไปครับวันงวดวันที่สิบหกครับ มาเบิ่งงวดวันที่สอง ครับเป็นงวดวันที่สอง วันที่สองพฤษภาล่ะครับ วันที่สองพฤษภาตัวเลข สำหรับตัวเลขเซียนนอนนาก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับเลขคำนวณของเพิ่นครับ ก็วันที่สิบ หกผ่านไปครับวันที่สองเนาะครับเนาะ มาเบิ่งวันที่สอง งวดวันที่สอง พฤษภาคมครับวันแรงงานเนาะครับเนาะ เดือนวันแรงงานแหละครับ หกเจ็ดเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลข สำหรับเซียนนอนนาให้มากกับ ไปบนล่างเลยครับบนล่างเลยครับบนล่างครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ จับไว้นะครับสำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งเลขวิ่งวิ่งนี่บ่เคยพลาดครับสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นครับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับบนล่าง ไปบนล่างเลยครับครับเพิ่นไปให้ที่เจ็ด เจ็ด เจ็ดกับห้าครับ เจ็ดกับห้านะครับเด้อครับ เจ็ดกับห้าสองตัวครับ บนล่างเลยครับ เสียวหาไปบนก็ได้เสียวหาเจ็ดไปล่างก็ได้ครับ จับคู่เพิ่นจับคู่มาให้หน่อยๆครับ เพิ่นบ่ให้หลายครับ ให้หกคู่ครับเน้นๆแหละครับเน้นๆหกคู่ไปเลยครับ เลขหกคู่ก็มีอยู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าแปด แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดห้าครับเจ็ดห้าเพิ่นให้มาเจ็ดห้า เน้นๆแหละครับ สำหรับทุกตัวของเพิ่น เจ็ดเก้าตัวสุดท้าย ครับ เจ็ดเก้า ครับบางหันมันออกเจ็ดเก้ามันอาจจะออกเจ็ดเก้าอีกคือเก้าก็ได้ครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเนาะครับ มันเอาแนวนอนบ่ได้หรอกครับสำหรับตัวเลขครับ เพิ่นคำนวณมาเพิ่นก็ว่ามันลงแบบนี้มาในลักษณะนี้ครับ เพิ่นก็ความฝันเพิ่นก็ฝันว่าเห็นแต่ของเก่าเนาะครับเนาะครับ สามตัวมีอยู่สามหางเด้อครับเด้อสามตัว เลขสามตัวมีอยู่สามหาง เพิ่นให้มาสามหางสามคู่ครับ ห้า ศูนย์ แปด โอ้ตัวนี้เลขสำคัญครับตัวนี้ครับ เลขสำคัญอยู่ห้าศูนย์แปดนี่ครับ เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด อันใดมันก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะของบ่มีหักคือว่าล่ะครับมันสิลอยไปทางใดก็ได้ครับสำหรับตัวเลข ตัวสุดท้ายครับ เพิ่นให้มาหนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ แค่นี้ครับสำหรับเลขเซียนนอนนาครับ งวดประจำวันที่สองนะครับเด้อครับเอาใส่ลูกกูมันจักบาทกัน ครับเป็นสูตรของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับเอา ตัวเลขงามๆครับตัวเลขงามๆนี่ ครับ ทางช่องก็ว่างามอยู่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ งาม ตัวใหญ่พร้อมครับ ตัวใหญ่ตัวมึงเกิ่งมึงเก่งอยู่ มีแต่ตัวอ้วนครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของกันที่นี่ครับสำหรับตัวกลม เลขกลมเด้อครับเด้อกลมเด่นมาครับ เพิ่นเด่นไปที่เจ็ดครับ เลขวิ่งของเพิ่นเด่นไปที่เจ็ดครับ วันที่สองนะครับเนาะอย่าลืมนะครับเด้อวันที่สองครับเอาไปล่ำไปรวยไปโชคไปหมานกัน ครับ กลมเด่นเพิ่นให้ห้าแปด ครับ กลับเอาเด้อครับเด้อไปกลับเพิ่นว่า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าครับ ห้าแปดเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเป็นตัวรองครับ ก็บ่เสียหายแล้วครับเนาะเลขหกตัวหนึ่งครับไปกลับเอาครับลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ตัวเลขงามๆมีแต่ตัวใหญ่ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะเซียนนอนนามั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์ชุดนี้ครับ สูตรใหม่คำนวณใหม่ ครับสำหรับชุดเก่าเผาไฟถิ่มแล้วเพิ่นว่าครับ เอาเอาชุดใหม่ของเพิ่นไปจับเบิ่งครับครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่ครับหน้าหลัง เลขสองตัวครับ เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่ง เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ครับรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี่เพิ่นว่าครับ เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับเลขคณิตคิดในใจครับ เอาไว้แต่ฝันก็ดีครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรล่ะครับทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับ